พี่น้อยกินอะไรคะ
เจลลี่ไฟเบอร์
มาแอบกินอะไร
เจลลี่ไฟเบอร์ตัวใหม่ของปานาชิตา เพราะว่าเมื่อกี้หน่อยเพิ่งกินหมูกระทะ แล้วก็กินเค้กไปด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าเป็นสายกินอย่างเรานะ จะต้อง มีนี่เลย เจลลี่ไฟเบอร์ของปานาชิตานะคะ เป็นน้องใหม่ของปานาชิตาเลย ตัวนี้นะนอกจากดีท็อกลำไส้แล้ว ยังจะช่วยเรา
อ๋อใช่ใช่
ลดโซเดียมได้ด้วย ลดบวมนะ ดีมากๆค่ะ
มาแล้ววันนี้มาแล้ว
มีเหลืออีกสักซองไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ขอกินสักคำได้ไหมคะ
นี่นะคะ มาในรูปแบบเจลลี่รูปแบบใหม่นะคะ จะบอกว่าอร่อยมากๆ อร่อยจริงๆ อร่อยสุดๆนะคะ แล้วของเรานะ ตัวนี้นะคะมีพรีไบโอติกแล้วก็โพสไบโอติกค่ะที่ไปช่วยกันทำงานทำให้ลำไส้เราเนี่ยปรับสมดุลได้ดีมากๆนะคะ
ไม่เป็นไรก็ค่อยกินเดี๋ยวกิน
นอกจากช่วยเรื่องพุงยุบภายในซองแรกแล้ว ยังจะช่วยเราที่ตัวบวมอะค่ะมันจะฟีบลงฟีบลงด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนคะโซเดียมเนี่ยมันทำให้เราตัวใหญ่แล้วก็บวมไม่แพ้กับการบริโภคไขมันเลย ดังนั้น ถ้าเราเป็นคนไทยที่ชอบกินส้มตำยำวุ้นเส้นหรือเครื่องปรุงจัดๆรสจัดๆนะคะ เราจะต้องมีตัวช่วยในการขับโซเดียมด้วยนะ
ขนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นขนไฟเบอร์น้องส้มค่ะ จะบอกว่าขนกันแบบโอ้โหถล่มทลายกันเลยนะคะ เพราะว่าซองเดียวรู้เรื่องค่ะ เอาออกทั้งไขมัน เอาออกทั้งโซเดียมกันไปเลยนะคะ มีรสส้มรสมะม่วง แล้วก็รสมะขามค่ะ ซองเดียวพรั่งพรูมากๆค่ะ ใครที่ขับถ่ายได้ไม่ดีนะคะ เจออันนี้ซองเดียวคือรู้เรื่องจริงๆค่ะ ขนกันไม่กี่วันเป็นแสนๆ